พวกโยมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
ข้าคงจะใช้คำถามนี้ถามพวกเองมากกว่านะ เพราะว่าข้าน่ะมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนี้นานแล้ว
ส่วนข้าน่ะ เพิ่งมาเปิดค่ายอยู่ท้ายวัดทุ่งหัวเสือใหญ่นี่แหละ ถ้าข้ารู้ว่ามีนักมวยหมาหมาอยู่แถวเนี้ยข้าคงไม่มาหรอก
เองว่าใครว่าสาหัส
ว่าหมาเว้ย
แล้วหมาที่ไหนมันล้มมวยได้วะ
ก็นักมวยหมาหมานี่แหละ
มึงอย่าว่ากูจะไม่สาหัส
มาสิสมคิดปิดไฟนอน
เจอกู
มา
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน เราเพื่อนกันทั้งนั้น
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
พอพอ อาตมาว่าที่พวกเราทั้งหมดมีเหตุบังเอิญมาเจอกันแบบนี้ก็คงเพราะคำมั่นสัญญาที่พวกเราทั้งสี่เคยให้ไว้ต่อกันเมื่อยี่สิบปีก่อน
แล้วพวกเองจะเอายังไงกันดี กับคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้
พ่อ มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
อย่าเพิ่งยุ่งลูกไปกลับบ้านไปก่อนเลย
อ้าว
ลุง น้าสมคิดอ่ะเขามีเรื่องอะไรกับพวกลุงลุงอ่ะ
เฮ้ยไปเรียกเขาลุงได้ยังไงนี่มีตาหามีแววไหมนะ รู้หรือเปล่าว่าสี่คนนี้เขาเป็นปรมาจารย์นักมวย คนแรกเลยที่หันหลังเนี่ยเสื้อดำเนี่ยสาหัสหมัดไร้เทียมทาน เออและคนที่แต่งเป็นพระเนี่ยเขาชื่อทรายทองอดีตเคยเป็นนักมวยหนีไปบวชเป็นพระไง ฉายานามเขาอะทรายทองขนองเข่า และที่ยืนหันหลังเสื้อขาวเนี่ยค้อนตอก ศอกเพชฌฆาต แล้วก็ถัดมานี่ที่ยืนหันหน้ามานี่คือสมคิดพิชิตแข้งและตอนนี้ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เออศึกษากันหน่อย
โอ้ my god มีน้าสมคิดด้วยเหรอเนี่ยฉันเพิ่งพูดถึงพวกท่านเองนะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอตัวเป็นๆ
มึงเอาไหวไหมหมวยปลาร้า ได้ข่าวว่ามึงล้มเก่งเนี่ย จะล้มอีกเปล่า
ข้าไม่ล้มหรอกเว้ย รับรองว่ะเอ็งวิ่งไม่ทันข้าแน่
เฮ้ยไม่ต้องมาเถียงหรอกมึงสู้ไม่ได้
เฮ้ยข้าวิ่งไวกว่าเว้ย
เอาเฮ้ย ไปต่อดิ
ไหวไหมโยม ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ
เอ็งจะไม่ใช่พระกูท้าต่อยแน่
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ยแล้วหนักหัวใครวะ